ติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาปานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานังสรณังคัจฉามิอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสสะปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตนาตัณหาปัจจยาอุปทานังอุปทานะปัจจยาภโวภวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเตวตกโทมนาโสปยาสาสัมภวันติเอเมตาสาเกวลาสาตุกกันดาสสมุตโยโหติอวิชายตเววะเสสวิรคารโรธาสังขารโรโทสังขาราโรธาวิญญาณโรโทวิญญาณนโรธานามารุปนโรโทนามารุปนโรธาสลายตนะนโรโทสลายตนะโรธาปัสสะนโรโทปัสสะนโรธา เวทนาโรโทเวทนาโรธาตัณหาโรโทตัณหาโรธาอุปทานาโรโทอุปทานาโรธาภวะนโรโทภวะนโรธาจาติโรโทจาติโรธาจารามรณังโสกปรเตวตกโตมนาโสปยาสานิรุจันติเอเมตาจะเกวลาจาตุกกันดาสานิโรโตโหติปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตตกตโมรูปขันโทยังกินเจรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจยตังวะปะหิตาวะโอลาลิกังวาสุขุมังวะหินังวะปณิตังวายังตุเรวาสันติเกวาตเตกจังอภิสัญโยอิตวะปิสังกปิตวะอยังวุจติรูปขันโท อัตถิมัสมิงกายเยเกสาโลมานาคาดันดาตะโจมังกังนารุอติอติเมนยัง วะกังอัตยังยักนังกิโลมะกังปิหกังปปาสังอันตังอันตะกุนังอุตติกริยังกริสังเปตังเสมังปุโปโลหิตังเสโตเมโตอาสวะสาเกโลนสิงกานิการติกามุตตังบัตเกมัตนุงขันตินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเวสโนธัมมะธัมมัสสะสวะคตเสวเตเนตานะโมมาสังฆัสสะเจระติตนะนะโมมาตยารตาสารตนะตยาจะตกังนะโมมะกติตาจัตตาจัปตุจยาสปินะโมการปปะมะกจันตุปตวานโนการานุภาเวสุโหตุสัพพทานโมการาสเตเจนะปติมโหเตจวาเสวนาจปานานาวัฒนานันจะเสวนาปุจจปุจเจติญาณังอธัมมะธัมมังปฏิรูปเตจะโวจะภเปจักรพลตตสัมมาปณิเตใจธัมมังคุมังปะโหตาสันตจะปัญจวิ โยยะจุติโตสุปาติตานิยาวาจาเอตังกรมตมังมาตาปิตุปตานังพุทธานัสสังโฆนะกะเลสัมมันตาเอตัมมังกรมตมังตานันจะธรรมจริยายาตกานังอนันตานิกัมมาเนตัมกรมังอรติติปาปามัจจปานาจะสัญญโมปมาโตจะธัมเมตุเอตัมมังกรมตมังพุทธ ธัมเมเยตังยะขันติจโตวจาสตาสมนานันจตัสนังกาเลนะธัมมาสาคาจายธัมมังกรมุตตัมมังกโรจานิวาโตจาสันตุติจักตัญโยตากาเลมัสมนังเอตัมมังกรมุตตัมมังกันติยโตวจาสตาสมนานันจานะธัมมะ ตาโพจาพระมจาริยัญจาริยสัจจานาตัสนังเนปานาสัจจิกริยาธัมมังกรมุตตัมมังเอตาเสสานกตกนาวตาปัสสะปะธัมมะสตาสัพพะสะโสติกาจันติตันเตสังมังคันวุตมันติปัสสานะโตปตายะตตกตาสาตาสัพปรมิโยตาสัพปรมิโยตาสัพปรมาตปรมิโยปัญจมหาวิริยาเกเตโสจริยาปัจจิมภเวกปุกนิจติงปินิกมนังปตานาจริยังโพธิปัลลังเกมารุยังสัพพยตยานังปฏิเวทังนวลกตระตเมเตสัพเพปิเมพุทธังเนวติจวาเวสาริยาเตจักการันตเรสติยมรัติงปริตังกรนโตยะสมานันตเตระวิยการุญญาจิตังอุปตเปโตตวะโคเตสตาสหเสสุเจกาวาเตตวเทวตายาสานาบริการนันติยัญจาวิสาริยัมปเรโตกามนุสโตสุขังโพตันติวิสัมปยังขิปวันตราตาเปติปริตันตัมปนัมมเหยังเกจิติบังมารังวตังอสเกสยังมรัตนังปณิตังนโนสมังอติตตกเตนะตัมปิปุเตรัตนังมุตตังเอเตสัจเจนะโสตโหตกยังเวรังอมตังมันตตังยาตาสกาสกายามณิสมหิโตนะเตนะตัมเมสมาติเจนตัมปิตัมเมรัตนังมุตตังเอเตนะสัจเจนโสตโหตยังปตเสโตปริวันสุจิจิสมังเตมหานันตริกัญญมหุสมังเตนะเตนะสมุริวิติตัมปิตัมเมรัตนังมุตตังเอเตนะสัจเจนะโสตโหตยังปราตัสตังปต
เดี๋ยวหา
จัตตาริเอตานิโยคานิหันติเตตกนายะสกตาสสาวกาเอเตสุตินังเอตัมปิสังเกรัตนังมุตตังเตนะสัจเจนโสตโห สงโยเยโสปโยตามาสาตะเลนิกาเมโนโกตมาสสัมเมเตมตะเปตานังกมตังวิยกยนะโมตามตังปฏิตัง
ของพระนางก็กลับเที่ยง พ่อ